นี่มากินข้าว กำลังกินข้าว ญาติกินนมแม่แล้ว
โทรศัพท์ของเจ้านะ
มาน้อย5 ตัว ให้พวกมาจ้อย อันนี้หนองอันนี้บ่ได้เลี้ยงหยังหนองก็ดิ บ่ได้เลี้ยงปูเลี้ยงป่า หนองสะ อันนี้รถไถ นี่เถียงนา อันนี้เด็กน้อย2 คนหลานสาวหลานชาย เอามานำนี่ก็ดีอยากมานำ มานามาลิ้นนามาเกี่ยวข้าว เด็กกำลังขนข้าวขึ้นมา นี่ ลูกชายกำลังขนข้าว ขนไปไว้เทียงเนี่ยฝนตกห้ำ พระดังหึมกำลังหึมหึมมาอยู่ มื้ออื่นยังจะเหยียบเอา เหยียบเมื่อกินบ่มีข้าวกินข้าวกินกับเบิดล่ะ
เดี๋ยว
ตีก็ตีแล้ว
แต่ขึ้นเลยนะขึ้นเลย
ตีก็เอาลงมาปูเดินนี่ก็เฮ็ดทึมทึมทึมล่ะ เนาะไอ้ตุย เอาให้หลานกินนะแม่ไอ้ตุย นี่ไอ้ก้อยเส ว้าครบลูกครบเต้าได้
เขาบอกตัวเขาบอกตัวเองบ๊ายบายนี่
นี่ไอ้ก้อยนี่ เราว่าอยู่น้ำนี่ไอ้ก้อยนี่เนาะแล้วคนเข้านี่เก่งก็ได้อายค่อยนี่เก่งเก่ง
ตัวเอง
มาแต่พูดอะไรเมืองคูนคำผู้คุณมาอยู่น้ำ น้องหักน้องแพงเพิ่น คิดฮอดคิดถึงเอื้อยอ้ายแล้วเพิ่นมาอยู่น้ำอีกมาอยู่เทื่อนึงแล้วเพิ่นเมื่อ อยู่ได้ปีหนึ่งมาอีกรอบสอง หากมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาสิพาไปเบิ่งอันสวนกล้วยเด้อ สวนอัน ปลูกผัก <coughs> ผักก็ไม่มีผักเพียงดอกผักหอมรวมน้ำเล็กน้อยนี่แหละ2-3 นาน ปลูกพอได้กิน นี่ นี่ก็ผักบัว ผักบัวผักอีเสริมหน่อยหนึ่งฮะ ผักกงมะแข้งมะเขียบ มะเขือ หอมรวม หากก็ใส่ปุ๋ยบ้านนี่ เดี๋ยวทางเทิงปลูกกล้วยใส่ สิปลูกผักกาดผักอันนั้น ถือนายผักกาดมา หว่านแล้ว ความงามกล้วยปลูกปีนี้เลยนะ ผักอีเสริมก็ไปปลูกหลายผักอีตู้ ผาดังกำลังมาผลที่ตกห้ำเข้า ผู้คนก็ขนเข้าก็ดีเกี่ยวตัวเช้าตัวแรงหอบหอบ อย่าผลตกห้ำ เอาเบิดเท่านี้ล่ะ คลิปนี้ก็ได้